จ้าเอ๋ยรอยโมเราทั้งเพ ฮานานคนบ้านเราทั้งเพ สรับได้ยังอีใดให้บอกก็โยดอกดอก ฟังเพลงคนบ้านเราเด มาเตอฟังคนบ้านเราช่วยกันสืบสานภาษาเจ๊ สวัสดีครับ คนบ้านเรา มีโอกาสได้รับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม ในกลุ่มของนิติบุคคลและหมู่คณะ จังหวัดนราธิวาสก็ได้ส่งชื่อคนบ้านเราเข้าเป็นผู้รับมอบรางวัลคณะหนึ่งด้วยนะครับ โอกาสนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านวัฒนธรรมจังหวัดนราธิวาสน้องเคน และทีมงานวัฒนธรรมจังหวัดนราธิวาสทุกคนนะครับ ที่เป็นผู้รวบรวมข้อมูล ต่างๆในการส่งชื่อวงคนบ้านเราเข้ารับรางวัลในครั้งนี้นะครับวงคนบ้านเราก็ ไม่สามารถขึ้นไปรับรางวัลได้โดยตัวเองนะครับ ก็เลยประสานไปยังน้องมนชัยมุสะโกภาสซึ่งเป็นน้องชายของอาจารย์โกศลมุสะโกภาสแล้วก็น้องตูนช่องตาปีนิเจ๊เหหวานเจี๊ยบซึ่งทั้งสองท่านก็ สละเวลาเข้าเป็นผู้แทนรับมอบรางวัลในครั้งนี้ก็ต้องขอมอบรางวัลที่ได้มา แทนความภาคภูมิใจให้พี่น้องบ้านเราต่างเพลงต่างเพลงคนนะครับ ซึ่งบรรยากาศในการรับรางวัลในวันนั้นจะเป็นแบบไหน ก็พี่น้องเราสามารถติดตามได้นะครับในช่องตาปีนิ เจ๊เหหวานเจี๊ยบของน้องตูนได้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ อันไหนมั่งสบายโยมีเราคนเจ๊เหเดจังหวัดนารา
สวัสดีค่ะ พบกับตูนและเจ๊เหหวานเจี๊ยบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ตูนมาอยู่ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมของกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะได้มีโอกาสมาร่วมในพิธีรับมอบโล่รางวัลจากทางกระทรวงวัฒนธรรม ใครที่ได้ดูคลิปเจ๊เหหวานเจี๊ยบนะคะ คงจะได้ยินเพลงคนบ้านเราซึ่งเป็นเพลงเปิดตัวคลิปเจ๊เหหวานเจี๊ยบในทุกๆคลิปเพลงนี้ค่ะเป็นเพลงที่ขับร้องโดยวงดนตรีที่มีชื่อว่าวงคนบ้านเรา เป็นวงดนตรีอนุรักษ์และสืบสานภาษาถิ่นเจ๊เห และในวันนี้ค่ะ วงคนบ้านเราก็ได้มารับโล่รางวัลที่นี่ในวันสถาปนาครบรอบ สิบแปด ปีกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยค่ะ
รางวัลวัฒนคุณาธรเป็นรางวัลเกียรติยศของกระทรวงวัฒนธรรมที่มอบให้เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติบุคคลและองค์กรที่ดำเนินงานอนุรักษ์มรดกทางศิลปะวัฒนธรรมของชาติมีผลงานโดดเด่นในการปฏิบัติงานส่งเสริมงานด้านศาสนาศิลปะวัฒนธรรมมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชนสังคมและประเทศชาติ ซึ่งวงคนบ้านเราได้รับรางวัลนี้ในฐานะวงดนตรีสืบสานและอนุรักษ์ภาษาถิ่นเจ๊ะเหของจังหวัดนราธิวาสมีผลงานโดดเด่นในการถ่ายทอดบทเพลงภาษาเจ๊ะเหให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายควรค่าแก่การเชิดชูเกียรติในครั้งนี้ค่ะ
วงดนตรีสืบสานและอนุรักษ์ภาษาถิ่น เจ๊ะเห วงคนบ้านเรา วงโปงลางเพชรบูดิน
ไหนว่างและทำอะไรแล้วสบายดีโยและเนาะ เลยต้องทักทายถามข่าวแบบคนเจเฮบ้านเรา
ค่ะ ตอนนี้ตูนอยู่กับพี่มนชัยนะคะซึ่งเป็นผู้แทนขึ้นรับบนเวทีเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะในนามของตัวแทนวงคนบ้านเราต้องถามว่าพี่มนชัยมีความผูกพันหรือเกี่ยวข้องอะไรกับสมาชิกในวงคนบ้านเราคะ
ครับ ครับ อืมพี่เป็นพอดีพี่เป็นน้องชายของอาจารย์โกศลนะครับเป็นมือกีตาร์ของวง
ค่ะ
ครับ
อืมมือกีตาร์ของวงนะคะผู้ที่ถ่ายทอดดนตรีทำให้เพลงเจ๊ะเหของเรามีเสน่ห์แล้วก็มีความไพเราะมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ
ได้เห็นการทำงานของพี่ชายบ้างไหมคะ
ครับ ครับก็เห็นอยู่ประจำฮะ
ค่ะ เป็นยังไงคะ รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ที่ได้มารับ
ก็ ก็วันนี้รู้สึกดีใจนะครับภูมิใจแทนวงคนบ้านเรา นะครับที่มีโอกาสได้ สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดนราธิวาส ครับ
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณพี่มนชัยด้วยนะคะที่เป็นตัวแทนรับในวันนี้นะคะ
ครับ ก็ฝาก โล่ให้น้องตูน
ค่ะ
ช่วยส่งมอบให้กับ วงคนบ้านเราด้วยครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเอาไปให้เลยค่ะ นี่ค่ะ
ดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ตุนก็อยู่กับวัฒนธรรมจังหวัดนราธิวาส แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องตูนพี่อุศนีทุวโชติค่ะ
ค่ะ
วัฒนธรรมจังหวัดนราธิวาสค่ะ
ค่ะ วันนี้พี่จิ๋มก็เป็นผู้แทนมารับรางวัลให้กับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนราธิวาสใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะ ค่ะค่ะ
ผลงานของเรามีอะไรบ้างคะที่คิดว่าโดดเด่นนะคะ
อ๋อ ก็มีหลายเรื่องนะคะ คือสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนราธิวาสก็นำภารกิจกระทรวงไปสู่การปฏิบัตินะคะ ก็มีมากมายด้านการส่งเสริมศาสนาศิลปวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็
ค่ะ
รวมถึงมีงานพิเศษอีกเรื่องหนึ่งที่แตกต่างจากจังหวัดอื่นก็คือในเรื่องของพิพิธภัณฑ์เมืองนราธิวาสนะคะที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมได้สนับสนุนงบประมาณในการเปิดให้บริการนะคะ
อ๋อค่ะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันนะคะครอบคลุมมากทางด้านศาสนาทางด้านชุมชนคุณธรรมนะคะ ทางด้านศิลปวัฒนธรรมการส่งเสริมงานประเพณีต่างๆ ประเพณีพื้นบ้านต่างๆ ในช่วงโควิดนี้เป็นช่วงที่เราใช้มิติทางศาสนาวัฒนธรรมเนี่ย มาดำเนินการกับประชาชนนะตั้งแต่เริ่มโควิดใหม่ๆ
ค่ะ
แล้วก็รณรงค์นะคะจัดรายการวิทยุ บ้างนะคะ ในเรื่องของรณรงค์เรื่องของสู้โควิดด้วยจิตสำนึก
ค่ะพูดถึงเรื่องภาษากันสักนิดนะคะภาษาเจ๊ะเหเป็นอีกหนึ่งอัตลักษณ์เป็นเอกลักษณ์เด่น
ใช่ใช่ค่ะ
ของจังหวัดนราธิวาสซึ่งเป็นภาษาเดียวบนพื้นที่ปลายด้ามขวาน
ค่ะ
ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอะค่ะมีแนวทางในการที่จะร่วมรณรงค์อนุรักษ์และก็สืบสานภาษาเจ๊ะเหอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะอ๋อเรื่องนี้มีหลายประเด็นนะคะ ช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ขออ้างโควิดอีกนะคะพี่ก็ได้เชิญคุณชายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นศิลปินนราธิวาสเนี่ยนะคะ ชายชนบทก็มาแต่งเพลงต่อต้านโควิดเป็นภาษาเจ๊เหนะคะ แล้วก็ลง
ค่ะ
YouTube ด้วยนะคะ ก็
ค่ะ
ก็ร่วมกันต่อต้าน แล้วนอกจากนั้นแล้วในสำนักงานในพิพิธภัณฑ์เมืองนราธิวาสนะคะ เราก็ยังมีจัดแสดงในเรื่องของภาษาเจ๊เหอีกด้วยนะคะ ซึ่งต่อไปในอนาคตนั้น
ค่ะ
พิพิธภัณฑ์เมืองนราธิวาสเนี่ยกำลังจะขยายห้องจัดแสดงนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีห้องสำหรับภาษาวรรณศิลป์โดยเฉพาะนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องราวของภาษาเจ๊เหอยู่ในนั้นด้วย
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบัน นอกจากว่าจะวางแผนไว้อย่างนั้นแล้วเนี่ย เราก็วางแผนเบื้องต้นในในเชิงของการ ทำคำศัพท์ภาษาเจ๊เหนะคะ ก็มีงานวิจัยแล้วก็เป็นเล่มใหญ่ทีเดียวนะคะ เป็นหมวดตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ ในเรื่องภาษาเจ๊เหว่าอย่างนี้ ภาษาไทยแปลว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็ก็สามารถถ้าถ้าผู้ที่สนใจนะคะ สามารถจะก็ที่จะเข้าไป ขอรับหนังสือได้ที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดด้วยนะคะ ในเรื่องภาษาเจ๊เหค่ะ
ค่ะ ค่ะคงต้องถือโอกาสขอด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาตูนก็ได้ข้อมูลจากทางสำนักวัฒนธรรมจังหวัดเยอะเหมือนกันในการที่จะทำคลิปสืบสานภาษาเจ๊ะเหนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่จิ๋มมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ ค่ะค่ะ ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ตูนก็รู้สึกภาคภูมิใจแทนคนบ้านเรานะคะที่มีโอกาสได้มาร่วมในพิธีรับมอบโล่ซึ่งจะเป็นโล่เชิดชูเกียรตินะคะผลงานของวงคนบ้านเรานะคะวงดนตรีพื้นบ้านวงดนตรีพื้นถิ่นสำเนียงภาษาเจ๊ะเหที่ก่อตั้งวงมายาวนานกว่าสิบปีในวันนี้ค่ะทางหน่วยงานภาครัฐก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของวงดนตรีเล็กๆที่อยู่บนพื้นที่ปลายด้ามขวานวงดนตรีที่ช่วยสืบทอดสืบสานภาษาเจ๊ะเห
ภาษาของพวกเราให้คงอยู่ต่อไปนะคะ และตุนก็อยากจะฝากให้คนบ้านเราทุกคนนะคะ ได้ช่วยกันอนุรักษ์สืบสานภาษาเจ๊ะเหของเราให้เป็นเสน่ห์แล้วก็เป็นอัตลักษณ์คู่กับพื้นที่บ้านเราตลอดไปด้วยนะคะ ก็ฝาก ทางพี่ชายชนบทค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของวงคนบ้านเรา ฝากตูนมาบอกว่าอยากจะมอบรางวัลนี้ให้เป็นรางวัลของคนบ้านเรา ไม่ใช่เฉพาะแค่วงคนบ้านเราเท่านั้นนะคะ แต่หมายถึงคนบ้านเราทุกคนที่แหลงภาษาเจ๊ะเหค่ะ วันนี้ก็ดีใจแทนคนบ้านเราทุกคนเนาะละกัดถ้าชอบคลิปนี้กัดอย่าลืมกดไลค์ถ้าชายก็ต้องกดแชร์ แต่ว่าถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ก็ต้องกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับช่องตาปีนิด้วยเนาะ เวลาเทตูนยังคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนกันตลอดตลอดค่ะ วันนี้ตูนต้องลาไปก่อน แล้วก็ต้องกระดวนเอารางวัลไปมอบให้กับคนบ้านเราทุกคนเนาะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เขาเชื่อว่ารางวัลวัฒนคุณาธรเนาะ รางวัลนี้เขาบอกว่ามอบให้กับวงดนตรีสืบสานและอนุรักษ์ภาษาถิ่นเจ๊ะเห วงคนบ้านเรา เป็นผู้ที่ทำประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม ประเภทนิติบุคคล คณะบุคคล ให้ไววันนี้เลยค่ะ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นรางวัลที่เราได้จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง ให้ช่องเจ๊เหหวานเจี๊ยบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เย้